สวัสดีครับ น้องๆรู้ไหมเอ่ยว่าการ live video streaming ที่เราได้ยินคุ้นหูกันอย่างมากมาย ที่เรียกว่าการถ่ายทอดสด ไม่ว่าจะเป็นในโลกโซเชียลต่างๆ Facebook หรือว่า Instagram น้องๆรู้ไหมว่ามันทำงานได้อย่างไร และเราจะสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร สิ่งที่พี่จะพูดต่อหลังจากนี้นะครับ พี่พี่จะทำให้น้องได้รู้ว่าสาขาของพี่ไม่ใช่เป็นแค่ผู้ใช้ครับ แต่เราจะสร้างมันขึ้นมาด้วยสองมือนี้แน่สนใจกันแล้วใช่ไหม ไปดูกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ พี่ชื่อนายธนัทคชินทาโรจน์ครับ จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าสิ่งที่พี่กล่าวมาขั้นต้นเนี่ยมันทำงานอย่างไร ก่อนอื่นนะครับ พี่ขอกล่าวชื่อโปรเจกต์เต็มๆของพี่ก่อนนะครับ ที่พี่ได้ดำเนินการอยู่ในณขณะนี้ โปรเจกต์ของพี่นะครับ ชื่อว่าระบบการติดตามและจัดการแบบเรียลไทม์สำหรับการเกษตรอัจฉริยะ โดยใช้อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งเป็นฐานครับ ถ้าน้องๆได้ฟังชื่อโปรเจกต์ของพี่ดีๆ จะมีคำว่าการเกษตรอัจฉริยะ และคำว่า Real Time Monitoring ครับ พี่ๆบอกใบ้นิดนึงนะครับว่าการเกษตรอัจฉริยะนะครับ เป็นการทำงานที่ไม่จำเป็นต้องใช้คนครับ เพียงแค่เราใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ และก็เราก็เครื่องเขียนโปรแกรมนะครับ ให้มันทำงานตามที่เราต้องการได้ครับ สงสัยแล้วใช่ไหมว่ามันจะทำงานยังไง สาขาเรานะครับทำงานเกี่ยวกับการด้านในด้านนี้นะครับ โดยการเขียนโปรแกรมขึ้นมาครับ น้องๆ เริ่มสนใจโปรเจกต์ของพี่กันแล้วใช่ไหม งั้นเราไปดูการสาธิตโปรเจกต์ของพี่ๆกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายรัชพัฒน์แดงสวัสดิ์ พี่เป็นสมาชิกร่วมเดียวกับโปรเจกต์ของพี่ธนัทนะครับ พี่จะมาดำเนินการสาธิตโปรเจกต์แต่ก่อนอื่น พี่จะอธิบายเกี่ยวกับโปรเจกต์ของพี่ให้น้องๆได้รับทราบก่อน โปรเจกต์ของพี่เนี่ยเป็นระบบสำหรับผู้ที่ต้องการปลูกพืช โดยจะมีการนำการ live live video streaming เข้ามาร่วมด้วยสำหรับการติดตามดูพืชแบบเรียลไทม์ผ่านอินเทอร์เน็ตจากคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการทำงานของระบบนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นการสาธิตการ live video streaming พืชนะครับ ซึ่งทุกคนจะเห็นจากหน้าจออันใหญ่นี้นะครับ นี่ก็คือเป็นภาพจากการ live video streaming จากกล้องตัวนี้ ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าผมเนี่ยเอามือไปอยู่ระหว่างต้นพืชก็จะเห็นมือผม ซึ่งกำลัง live ซึ่งกำลัง live video streaming กระถางนี้อยู่ ซึ่งทุกคนสามารถจะสังเกตจาก iPad ได้ว่า ทุกคนก็เห็นมือผมใน iPad นี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งนี่ก็คือภาพที่เกิดจากการที่ผู้ใช้เนี่ยดู live video streaming ได้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ไปดูคลิปสาธิตของพี่ๆกัน รู้สึกอยากเรียนขึ้นมาหรือยังล่ะ ถ้าอยากเรียนขึ้นมา รีบๆมาสมัครกันนะครับ และเราจะสร้างมันขึ้นมาด้วยกัน แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย
My heart, my keys, and my vision. Just get ready for work, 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 work. See me, I be work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. Something about that work, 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 work. Na, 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 na. When you walk out, na, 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 na. Before the table turn, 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 turn. Work, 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 work. To me, I be work. To me, I be work. Work, work, work. To me, I be work. To me, I be work.